ซอแวลเสร็จหงลิเวอร์พูลอาจได้ตัวแทนซาลาห์ที่เล็งมานานในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังต้นสังกัดพร้อมขาย เดอะซันสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสสูงในการคว้าตัวเปโดรเนโตปีกตัวจี๊ดของวูแฮมตันมาเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นตัวแทนในอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่า อาจย้ายทีมเนื่องจากเหลือสัญญาไม่ถึง สิบเจ็ด เดือนและมีหลายสโมสรเงินหนาจากลีกซาอุพร้อมกระชากตัว เปโดรเนโตวัย ยี่สิบสาม ปีพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างในเวทีพรีเมียร์ลีกได้หลังย้ายจากบรากามาอยู่กับวูแฮมตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า ลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัด ทำ สิบสี่ ประตู ยี่สิบสาม แอสซิสต์ โดยฤดูกาลนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดลงสนามทุกรายการ สิบแปด เกมทำ สาม ประตู สิบ แอสซิสต์ แม้เปโดรเนโตยังเหลือสัญญาอีก สาม ปีครึ่งแต่ล่าสุดมีรายงานว่า วูแฮมตันอาจจำเป็นต้องขายปีกทีมชาติโปรตุเกสออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อลดตัวเลขขาดทุนและเปิดโอกาสให้สามารถเสริมทัพผู้เล่นใหม่ได้ในตลาดนักเตะรอบถัดไป ตามกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกซึ่งหมาป่าต้องการทั้งศูนย์หน้าปราการหลังรวมถึงปีกที่จะมาทดแทนเนโตกรณีย้ายออกไปด้วย ทั้งนี้พรีเมียร์ลีกได้ลงโทษเอเวอร์ตันด้วยการตัดสิบแต้มข้อหาขาดทุนเกินเพดานที่กำหนดรวมถึงตั้งข้อหาเพิ่มเติมกับทอฟฟี่สีน้ำเงินและนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกด้วยทำให้วูแฮมตันจำเป็นต้องลดความเสี่ยงจากการถูกลงโทษด้วยข้อหาเดียวกันด้วยการตัดใจขายเปโดเนโตที่มีค่าตัวราว หกสิบ ล้านปอนด์ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อหาเงินเข้าสโมสร ทำให้ลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่าอยากได้เปโดเนโตมาเป็นตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีโอกาสคว้าตัวในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากเคยดึงดิโอโกโชตาจากวูแฮมตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า มาแล้วแต่หงแดงก็ต้องแย่งตัวกับอาร์เซนอลคู่ปรับร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจมานานเช่นกัน